เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้จริงๆเนี่ยหลายคนติดตามจนลืมไปแล้วนะ
ว่า
เรื่องคดีหมอเกศที่มีคนไปร้องกกตว่าเอ๊ะเขาเป็นด็อกเตอร์จริงหรือด็อกเตอร์ไม่จริงอะไรยังไงไอ้มอแคลิฟอร์เนียเนี่ยที่
อ๋ออ๋อ
เขาบอกจบมาเนี่ยจบปริญญาเอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีการแฉกันนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับปรากฏว่าโอเคสรุปสั้นๆก็กกตก็ส่งเรื่องให้ศาล
ใช่ค่ะ
นะศาลฎีกา ศาลฎีกา ศาลคดีเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
นะศาลคดีเลือกตั้ง เพื่อที่จะเพิกถอนสิทธิ์ของคุณหมอเกศ อาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรอดีตกกตเนี่ยนะครับก็มาอธิบายว่าหากศาลฎีกามีคำวินิจฉัยว่าผิดอ่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาเพราะหลายคนสงสัยเพราะว่าอย่างเช่น
ค่ะ
ไอ้กฎหมายต่างๆที่ หมอเกศเนี่ยยกมือด้วยเนี่ยมีมติผ่าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลไหมจะต้องยกเลิกไหมอะไรยังไงเงินดาวเงินเดือน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะครับ ก็อธิบายสั้นๆได้ใจความหนึ่งเรื่องนี้เป็นความผิดตามพรบการได้มาซึ่งสวตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บสี่ ฐานหลอกลวงให้เข้าใจผิดในคุณสมบัติเรื่องวุฒิการศึกษาปริญญาเอก สอง มีโทษเขียนไว้นะครับก็คือจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีหรือปรับ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะครับแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
ค่ะ
เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะไม่ใช่สิทธิ์สมัคร
ค่ะ ค่ะ
คือพอเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องสิทธิ์สมัครก็ไม่ต้องพูดจบไปโดยปริยาย
ค่ะ ค่ะ
นะ อ่าสามการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคือไปเลือกตั้งไม่ได้ไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อย่างที่บอกไปรวมทั้งเสนอ ชื่อนะแก้กฎหมายเสนอกฎหมายอะไรก็ไม่ได้ด้วยสี่สิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเงินเดือนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ารถค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆที่เบิกไปแล้วผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการทั้งหมดแปดคนเนี่ยนะ เงินรวมกันทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนับตั้งแต่วันที่ได้เป็นสวต้องถูกเรียกคืนทั้งหมด เฉลี่ยแล้วเดือนประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะรวมของตัวเองด้วยของผู้ช่วยอะไรต่างๆด้วยเนี่ยคูณจำนวนเดือนก็จะประมาณ
ค่ะ
สองจุดห้า ถึง สาม ล้านบาทนะ อันนี้ก็ต้องจ่ายคืนหมดคืนหลวงหมดเลยมติต่างๆที่ร่วม
ค่ะ
ลงไปเช่นกรณีการออกกฎหมายมติเรื่ององค์กรอิสระอันนี้จะไม่เสียไป
ค่ะ
นะครับก็ยังถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วก็จะมีการเลื่อน คนที่เป็นสวสำรองเนี่ยในกลุ่ม สิบเก้านะผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ ลำดับถัดไปขึ้นมาเป็นสวแทนอันนี้กรณีที่ศาลตัดสินว่าผิด นะ
มีโทษติดคุก
อ่า
มีโทษชดใช้ และมีโทษตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย
อ่า อ่า
ประเด็นเนี้ยเมื่อวานเมื่อวานคุยกับนักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยก็แบบเอ้ยมีศิษย์พี่นะจบมเดียวกันนะแต่ศิษย์พี่น่ะไม่ได้เอาวุฒิตรงเนี้ยไปใช้ไปประกาศไปบอกใครไงนึกออกไหมคะ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่คุณหมออ่ะจริงๆจบแพทย์ที่รังสิตอ่ะคุณสมบัติก็เพียงพอแล้วว่าเออ
พอแล้วเออ
คือยังไปใส่ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์รองด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้อีกอะแล้วเอาใบที่ใส่เนี้ยไปหาเสียงเลือกชนะเลือกชนะเลือกชนะ
อ่า อ่า
คุณหลอกเขาหรือเปล่ากกตมองว่าคุณหลอกค่ะ
อ่า
อืม
คืออย่างที่บอกคือไปเรียนที่ไหนก็ได้ไม่มีความผิดนะไปเรียนมหาวิทยาลัยห้องแถวมหาวิทยาลัยเถียงูนาแล้วก็บอกว่าฉันเป็นด็อกเตอร์ปรเมศไม่ทำไมไม่เอาไปโฆษณานะ
ค่ะ ถ กถูก ค่ะ
เออเอาไปอวดเมียอย่างเดียวไม่ว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นนะพี่จบด็อกเตอร์แล้วนะอะไรเงี้ยนะ
ไม่มีเพื่อนคบ พี่ไม่มีเพื่อนคบเลยเหรอ
<laughs> แต่ว่าเอาไปหาเสียงไม่ได้
ใช่ใช่
นะ